สวัสดีครับท่านผู้ชมแล้วก็สวัสดีทุกๆท่านเลยนะฮะ
สวัสดีครับ
นะครับวันนี้นะครับผมอยู่ที่หน้างานของช่างสูนะครับเป็นห้องแถวนะฮะห้องแถวสวยๆแบบนี้นะครับระยะการก่อสร้างไม่เกินสี่เดือนสีเขียวสวยๆเลยนะฮะแล้วก็ได้มายืนอยู่กับพี่เจ้าของบ้านทั้งสองท่านนะครับสวัสดีอีกครั้งหนึ่งฮะ
ครับ
ครับเป็นยังไงบ้างครับอันนี้คือผมถามหน่อยพี่ดูมาจากไหนฮะที่ให้ช่างสูมาจ้าง
ดูจากบูมเอนี่แหละครับ
โอ้ยขอบคุณครับพี่พี่ดูมากี่คลิปผมถามจริงๆเลยพี่ดูมากี่คลิปฮะถึงถึงจะแบบว่ามั่นใจแล้วก็จ้างเขามาสร้างครับพี่
ห้าหกคลิปครับ
อ๋อคือคลิปแรกคือมั่นใจยังฮะยัง
ยังยัง
อ๋อคลิปที่สองก็คือก็ยังดูอยู่อย่างเงี้ยเหรอฮะ
ใช่ครับ
แล้วก็คือห้าหกคลิปก็เลยโทรหาช่าง
ใช่ครับ
คือพี่ดวงดีเหรอฮะช่างรับสายหรือยังไงครับ
ช่างรับพอดีเลย
อ๋อช่างรับพอดีเลย
<laughs>
นะครับแล้วก็คือมาสร้างเป็นยังไงบ้างครับผลงานที่เขาสร้างออกมาตารางเมตรละ ห้าพัน บาทค่าของค่าแรง
ก็โอเคนะครับ
จริงไหมพี่ที่แบบว่าเหมือนช่างสุเขาทำคลิปไปเขารีวิวในคลิปว่าตารางเมตรละ ห้าพัน นะเออค่าของค่าแรงแล้วเวลาเราจ้างเขามาสร้างจริงๆครับมันมีส่วนเกินส่วนอะไรไหมครับถ้าเราจะเอางบในตารางเมตรละ ห้าพัน
ก็ ไอ้ ถ้าห้าพันเลยมันมันก็ได้แต่ว่าเราเอาพิเศษเราก็ เพิ่มเพิ่ม
อย่างนี้พี่เพิ่มพิเศษอะไรไปบ้างครับเนี่ย
เพิ่ม เมทัลชีต
ครับ
หนาหนาขึ้น
อ๋อหนาขึ้น
หนาขึ้น
ครับ
แล้วก็พวก ถังเซ็ต
อ๋อถังแซดพี่ก็เพิ่ม
ใช่ครับ
อ๋อท่านผู้ชมเนี่ยนะฮะก็คือในงบ ห้าพัน บาทค่าของค่าแรงทำได้นะครับแต่พี่เพิ่มแบบว่าอยากให้แบบห้องแถวเราดีๆ
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับแล้วสร้างออกมาเป็นยังไงบ้างพี่ภูมิใจไหมชอบไหมไม่ว่าจะเป็นการทาสีการปูกระเบื้องอิฐมวลเบา
ถูกใจเลยครับ
ถูกใจเลย คุ้มค่าไหมพี่ตกห้องละ หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน บาท
ใช่ครับ
อันนี้จำนวนกี่ห้องนะฮะ
เจ็ดห้องครับ
เจ็ดห้องผมถามนิดนึงจะได้แบบคนที่เขาอยากจะจ้างช่างสูเนี่ยเรื่องการเบิกงวดงานสี่งวดพี่ไม่กลัวเหรอฮะ
ไม่กลัว
ทำไมทำไมถึงไม่กลัวพี่
ช่างก็ใส่ทองเยอะกว่าเจ้าของบ้านอีก
<laughs> เอออันนี้
กลัวอะไรดูที่ดูก็ใส่ทองได้เยอะกว่าเจ้าของบ้านอ่ะจริงไหมล่ะ
อันนี้มีเหตุผลนะพี่แต่แต่พี่ไม่กลัวเหรอหมายถึงว่าเราเราเราอายุเยอะแล้วเงี้ยครับเพราะว่าเราอายุเยอะเรื่องการคิดการอ่านเราอาจจะช้าลงแบบว่าเขาก็อาจจะเป็นแบบมิจฉาชีพอันนี้คือผมมองในมุมมองกลางนะ พี่พี่คิดว่าไงฮะ
ไม่ไม่ไม่กลัวส่องมาตั้งแต่ส่องมาตั้งแต่ตารางวันละสี่พันห้าแล้ว
ไม่เลย อ๋อติดตามตั้งแต่ตารางวาละสี่พันห้าแล้ว
เอาตั้งแต่นู่นละ ใช่
โอ้โหท่านผู้ชมติดตามมานานมากเลยนะ
นานนาน
นะฮะแล้วก็มาสร้างเป็นไงบ้างครับพี่ชื่ออะไรนะฮะ
ปัทมา
พี่ปัทมาอันนี้พี่อะไรฮะ
สากลครับ
พี่สา
สากล
สากลกับพี่ปัทมาพี่ปัทมาเป็นไงบ้างชอบไหม
ชอบค่ะลูกสาวก็ชอบ ลูกสาวเป็นคนเลือกสีเอง
โอ้โหท่านผู้ชมเนี่ยผมเห็นหน้าแบบว่าเจ้าของนะคือยิ้มอันนี้คือส่งมอบบ้านแล้วอ่ะพี่
ส่งแล้วค่ะ
มีความสุขไหมพี่
มาก
คืออย่างน้อยเราก็ไม่โดนโกงเนาะ ใช่ไหมฮะเลือกเลือกช่างมานานไหมพี่เลือกมาหลายชุดไหมหรือว่าดูช่างสูตรแล้วก็เลือกเลย
คนเดียวเลยไม่ได้ดูใครเลยไม่ได้ตามใครเลย
พี่สากลบอกว่าดูตั้งหกคลิปกว่าจะโทร
เขาปลื้มมากนะเขาปลื้มจัง
อ๋อ เนี่ยฮะท่านผู้ชม คือผมมาเป็นนักรีวิวนะแล้วผมได้มาเห็นเจ้าของบ้านทั้งสองท่านแล้วก็บอกว่าดูจากบูมเอ๋รีวิวบ้านโหผมขอบคุณมากๆเลยนะแต่ทุกการตัดสินใจนะท่านผู้ชมผมไม่ได้เป็นตัวแปรนะสิ่งที่สำคัญก็คือพี่ไปดูหน้างานบ้างไหมฮะ
ดูครับ
อ๋อก่อนที่จะจ้างไปดูหน้างานก่อน
ดูครับ
ไปดูที่ไหนมาพี่
ที่ห้วยใหญ่
นี่ห้วยใหญ่ ก็ที่
น้องจับเต่า
หนองจับเต่า
ไปดูก็เลยสนใจเลยได้คุยกับเจ้าของห้องแถวท่านอื่นไหมฮะ
ไม่ได้คุย
แต่เราไปดูงานอย่างเดียว
ไปดูงานอย่างเดียว
เนี่ยแหละท่านผู้ชมการตัดสินใจเห็นไหมพี่เชื่อผมไหมตอนที่รีวิวไปเนี่ยไม่เชื่ออยู่แล้ว
ยังยังไม่เชื่อ
เนี่ยผมชอบนะ ผมไม่อยากให้คนเชื่อผมแต่แต่ดูไปหลายๆคลิปก็เลยโทรหาช่าง
ใช่ใช่ครับ
เนี่ยฮะการตัดสินใจขนาดพี่เขารุ่นพ่อผมแล้วนะนะฮะเขาตัดสินใจยังตัดสินใจด้วยตัวพี่เองเนาะ
ใช่ครับ
เออก็คือได้คุยกับช่างได้เจอหน้าช่างก็เลยแบบว่าเออสร้างกัน ใช่ไหมฮะ
ใช่
แล้วเรื่องการออกแบบก็คือเป็นแบบเดิมๆที่เขามีมาอยู่แล้ว
ใช่ครับใช่ครับ
แต่ไฟกิ่งนี่คือเราเปลี่ยนใหม่เหรอหรือว่าดีไซน์อย่างนั้น
ใช่ครับน้องเป็นคนเปลี่ยนลูกสาว
ลูกสาวชอบสีขาว
อ๋อก็เลยไปหาดูตามแบบ
ใช่ครับ
ตามราคาเท่าเดิมอย่างนี้
เพิ่มนิดหน่อย
เพิ่มนิดหน่อยท่านผู้ชมนี่เพราะช่างเขาก็มี budget ให้เขา
ใช่
เออพี่สาพี่สากลกับพี่อะไรนะฮะ
ปัทมา
พี่ปัทมาจะแนะนำช่างสูไหม
แนะนำ
จะแนะนำให้คนอื่นสร้างไหม
อ๋อแนะนำครับ
ครับ
แนะนำ
อยากให้มาดูเอง
แนะนำอยู่แล้วฮะ
ด้วยตาตัวเองค่ะ จะได้ไม่ต้องไม่ต้องเชื่อคนอื่นให้มาดูด้วยตาตัวเองว่ามาดูผลงานเองค่ะ
อ่าอธิบายได้เลยพี่ ว่าผมชอบนะไม่ต้องเชื่อคนอื่นไม่ต้องเชื่อพี่ปัทมาไม่ต้องเชื่อพี่
ใช่ ให้มาดูด้วยตาของตัวเอง
สากลมาดูด้วยตาของตัวเอง
ใช่ค่ะใช่
เราอยู่กันที่ไหนพี่
อยู่นาเกลือ
นาเกลือ
อยู่เนี่ยซอยอ่าเนินพระหวานเนี่ยค่ะ
จังหวัดชลบุรี
ชลบุรี
นะครับมาดูหน้างานได้นะพี่เนาะ
ใช่ค่ะ
ถ้าลูกค้าเต็มแล้วก็คือดูได้ด้านนอก
ได้
นี่ฮะท่านผู้ชมเราได้คุยกับนักธุรกิจนะห้องแถวเสือนอนกินนะไม่ใช่มีฝั่งนี้ฝั่งเดียวนะอยากให้พี่ช่างกล้องแพนไปฝั่งนู้นก็คือนี่เป็นเฟสที่สองใช่ไหมฮะเนี่ย
ใช่ครับ
อ่ะอ่ะอันอันนี้คนละเจ้ากัน
อ๋อคนละเจ้าอ๋อแต่ในที่ดินเดียวกัน เป็นญาติกันอย่างเงี้ยเหรอฮะ
เจ้าของเดียวกันแหละแต่ว่าแต่ว่าคนละช่างกัน
อ๋ออย่างเดียวกัน อ๋อคนละช่างก็คือก็คือเป็นของพี่ทั้งหมด
ใช่ค่ะ
ผมก็นึกว่าคนละเจ้าอาจจะเป็นของน้องของน้า
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ช่างสุไม่ได้เป็นคนทำ
อ๋อแต่หมายถึงว่าเราสร้างห้องแถวเป็นเฟสที่สองอันนู้นฝั่งแรกอันนี้ฝั่งที่สอง นี่ท่านผู้ชม ฟังแล้วก็ปลื้มปิติใครดูคลิปจบผมแบบรู้สึกได้เลยนะพี่ผมรู้สึกถึงแบบ มีความสุขแทนเจ้าของบ้านอะนะครับใครจะเจอช่างไหนก็แล้วแต่ขอให้ทุกท่านเจอช่างดีๆนะฮะอยากสร้างห้องแถวก็ช่างสุนะครับพี่พี่สากลกับพี่ปัทมาก็แนะนำ พี่สะพี่ปัทมาบอกว่าไม่แนะนำหรอกมาดูด้วยตาด้วยตัวของท่านเองใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ค่ะ
โอเค งั้นขอเบอร์ช่างสุไว้หน่อยฮะ
ครับศูนย์เก้าแปดสามหกสามแปดเก้าเจ็ดแปดครับ
รับสร้างที่ไหนบ้างฮะ
รับสร้างชลบุรีระยองและภาคตะวันออกบางจังหวัดครับ
กี่ห้องขึ้นไปฮะ
หกห้องขึ้นไปครับผม
โอเคงั้นขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับ